ครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการหาดาบแชงนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ส่วนคนที่รู้แล้วก็ ข้ามคลิปนี้ไปได้เลยหรือว่า อาจจะ มาดูแค่นิดนึงแล้วก็ไปนะครับ ขั้นแรกนะครับ ก็ให้บินมาเกาะลิงนะครับ ให้บินมาเกาะลิงนะครับ บินมาเกาะลิง จะตัดภาพไป ตอนที่ผม บินไปถึง เกาะลิงกันเลยครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงเกาะลิงแล้วนะครับ ขั้นแรกนะครับ ก็ให้มาตรงนี้นะครับ ก็ให้ลงมาตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะมีกองไฟนะครับ ให้เอากองไฟไปนะครับให้เอากองไฟไปเลย เอากองไฟไปเลยนะครับ เอาหยิบกองไฟนะครับ แต่ผม ทำแล้วครับ ให้หยิบกองไฟไปนะครับ แล้วก็ พอหยิบกองไฟไปเสร็จแล้ว ก็ไปที่เกาะทะเลทรายนะครับ แต่ผมขอตัดคลิป นะครับ เพราะ มันเสียเวลานะครับ โอเคนะครับ ไปกันเลย โอเค ตอนนี้ก็บินมาถึงแล้วนะครับ แล้วก็ให้พวกเรานะครับ เข้าไปในบ้านนี้เลยนะครับ บ้านนี้นะครับ บ้านหลังนี้นะครับ เขาล้อไป แล้วก็ไปเอาแก้วน้ำนะครับเอาแก้วน้ำมา หยิบแก้วน้ำมาแล้วก็ไปเกาะ เกาะหิมะนะครับ เดี๋ยวผมขอบินไปก่อน หลังจากนั้นนะครับ ก็ได้พอได้แก้วน้ำแล้วนะครับ เราก็ เอามา น้ำมันก็จะหยดนะครับมันหยดตรงไหนวะ หยดตรงนั้นนะครับ ตรงแถวๆไหนนี่นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เอาแก้วมาลองนะครับ เอาแก้วมาลองนะครับ ทุกคนก็ ซื้อฮาคิไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ขึ้นมาขึ้นมานะครับ ขึ้นมา พอขึ้นมาเสร็จปุ๊บก็ บ้านหลังไหนครับนี่ครับ ก็แก้วน้ำมาให้คนนี้นะครับ คนป่วยนะครับ ได้แก้วน้ำแล้วนะครับ แล้วก็ไปที่เกาะบาร์เกอร์นะครับ ขึ้นมานะครับ ขอตัด หลังจากนั้นนะครับ พอพวกเราบินมาแล้วนะครับ ก็ให้พวกเรานะครับ มาตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลย มาคุยกับเจ้าหมอนี่นะครับ ครับมาคุยกับเจ้าหมอนี่นะครับ ตัดคลิปไปเลย หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้บินมาเกาะนะครับ บินมาเกาะข้างหลังเกาะบาร์กี้นะครับ เกาะนี้นะครับ วิชาวาร์ป แล้วพอหลังจากนั้นนะครับ พอเราวาร์ปมาถึงเกาะนี้นะครับ ก็ให้สู้กับไอตัวนี้นะครับ พอสู้กับไอตัวนี้วิชาดูเดือดเลยค่ะ พอตีมันตายแล้วนะครับ ก็ให้เก็บกล่องก่อน แล้วไปเจอกันที่เกาะบาร์กี้ครับ Let's go แป๊บนึงนะครับ ผมบอกผิดนะครับ คือพอให้น้ำตรงนั้นแล้วนะครับ พวกเราก็บินมาเกาะนี้นะครับ แล้วพวกเราก็ฆ่าคนนี้นะครับ แล้วพวกเราก็ไปเกาะบรากี้นะครับ วิชาวาร์ปสามดาว หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้มาคุยกับเจ้าหมอนี่นะครับ แล้วพวกเราก็จะได้กุญแจมา พอได้กุญแจมานะครับ ก็เอาไปเปิดรูไขนะครับ รูไขอันนั้นนะครับ รูของแชงคูสนะครับ วิชาวาร์ปสามดาบ หลังจากนั้นนะ